สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Talk Little Walk นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวที่อ่านกับเรื่องยังไงฉันก็จะเลิกงานตรงเวลาค่ะ ก็เป็นนิยายแปลญี่ปุ่นเขียนโดยคุณอาเกโนะ คาเอรุโกะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วของช่อง Little Talk Little Walk ที่จะมารีวิวหนังสือกันนะคะ ซึ่งเราขอสรุปสิ่งที่เราได้จากเรื่องนี้ก่อนเริ่มเลยว่า เราได้แนวคิดนี้มา ก็คือการทำงานอะเป็นการเพิ่มคุณค่าให้แก่ชีวิตอย่างหนึ่ง แต่ถ้าทำงานหนักเกินไป เราอาจไร้ชีวิตให้เพิ่มคุณค่าก็ได้ อันนี้เราได้จากเรื่องนี้เลยนะ เราคิดเองว่ามันก็จริงเหมือนกัน ก็คือดูจากชื่อเรื่องหน้าปก จะรู้เลยว่าตัวเอกของเราเป็นผู้หญิงนะ ก็คือเธอชื่อว่ายุยนะคะ อายุ 32 ปี เป็นพนักงานบริษัทออกแบบเว็บไซต์เนาะ ซึ่งตัวเรื่องเนี่ยก็จะดำเนินด้วยคอนเซปต์หลักก็คือยุยเป็นคนยึดมั่นในการเลิกงานตรงเวลานั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองอ่านเรื่องย่อ กันสักนิดดีกว่านะคะ ก็คือ ยุยพนักงานหญิงแห่งบริษัทเน็ตฮีโร่จำกัด เป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาดดิจิทัลนะคะ ผู้มีความหลังฝังใจในอดีตเกี่ยวกับพ่อผู้บ้างาน เธอจึงตั้งปณิธานว่าจะกลับบ้านตรงเวลาทุกวัน เพราะไม่ต้องการเดิมพันชีวิตกับงานและยังคอยโน้มน้าวคนรอบข้างเนี่ยให้หยุดพักบ้าง ซึ่งเธอก็คือกลับบ้านตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอนะ แต่ว่ามันจะมีบททดสอบครั้งใหญ่มาถึงเมื่อแบบมีผู้จัดการเนี่ยทีมเข้ามาใหม่ แล้วก็ได้รับฉายาเรื่องความบ้างงานจนพนักงานแบบถอดใจเนาะ ก็คือสร้างความปวดหัวให้แก่ยุยมาก และสั่นคลอนเป้าหมายในการเลิกงานตรงเวลาของเธอ ซ้ำร้ายเนี่ยเธอยังต้องแบบคอยมีเรื่องแบบเกี่ยวกับลูกค้าเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยเนาะ ซึ่ง ลูกน้องในทีมเธอเนี่ยก็แบบแสบไม่แพ้กันเลย ก็คือมีทั้งพนักงานหญิงดีเด่นผู้ไม่เคยลาหยุด แบบพร้อมทำงานล่วงเวลาเต็มที่เนาะ แล้วก็ชอบมาแบบพูดแขวะยุยที่แบบกลับบ้านตรงเวลาเสมอ แล้วก็มีซุปเปอร์มัมนะคะที่ลาคลอดแค่ 6 สัปดาห์แล้วก็กลับมาทำงานเลย เพราะอยากเป็นผู้บริหารหญิง แล้วก็มีพนักงานใหม่นะคะ เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยที่แบบเอะอะอะไรก็จะลาออกเนาะ อันนี้ยังไม่นับเรื่องอื่นๆอีกที่เข้ามานะคะ ก็คือยังไงก็ตามเนี่ยยุยก็ยังตัดสินใจ ที่จะเป็นหัวหน้าของโครงการสุดโหด โดยเธอมุ่งมั่นที่จะ อย่างแรงกล้าเนาะว่าจะทำให้สมาชิกทุกคนในทีมเนี่ยกลับบ้านตรงเวลาให้ได้ ก็คือมันเหมือนมันจะมีโปรเจกต์เข้ามาโปรเจกต์หนึ่งเนาะจากหัวหน้าใหม่ แล้วโปรเจกต์เนี้ยมันจะเป็นโครงการแบบโหดมากที่แบบจะต้องทำให้ ทีม ไม่ได้เลิกงานตรงเวลาเนาะ ซึ่งยุยอ่ะจะต้อง มีความคิดไงอยากให้ทุกคนเลิกงานตรงเวลา ซึ่งมันก็เป็นภารกิจของเธอเลยว่าเธอจะทำสำเร็จไหม แล้วก็มันก็มีเรื่องของการปะทะของมนุษย์เงินเดือนยุคก่อนกับพนักงานยุคใหม่จะเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องย่อที่เรา ลองสรุปเนาะมาจากหลังปกนะคะ อ่ะก็เรื่องเนี้ย เราต่อไปเราจะเล่าว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้เนาะแล้วก็จะมีความเห็นส่วนตัวของเราเข้าไปปะปนด้วยนิดนึงนะคะเรื่องนี้เราอ่านแล้วรู้สึกว่าผู้เขียนให้นางเอกของเราเป็นเหมือนตัวแทนของคนทำงานรุ่นใหม่เนาะค่อนข้างเป็นขั้วตรงข้ามกับค่านิยมการทำงานหนักในสังคมญี่ปุ่นเลยคือเรื่องอาจจะเล่าให้เห็นมุมมองการทำงานผ่านตัวละครแต่ละตัวพวกเขาเป็นเหมือนตัวแทนนิสัยการทำงานของคนญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นประเภทแบบบ้างานเชื่อว่างานเท่านั้นคือการเติมเต็มคุณค่าชีวิตพวกรักวันจันทร์เกลียดวันศุกร์เนาะไม่ขาดไม่ลาไม่ป่วย ก็ยังมาทำงานได้ถึงป่วยก็ยังทำงานได้เนาะหรือแม้แต่กระทั่งพนักงานเด็กๆที่แบบ เอะอะอะไรก็จะลาออก หรือพวกผู้ใหญ่ที่ใช้เด็กใหม่เป็นแพะหรือผู้นำที่ไม่หนักแน่นพอก็คือมีตัวแทนเกือบทุกแบบเลยที่นำเสนอผ่านทางตัวละครในหนังสือเล่มนี้นะคะ คือช่วงแรกๆอ่ะที่เราอ่านอ่ะจะเจอตัวละครเพื่อนร่วมงานของยุยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงก็คือนางอ่ะจะเป็นตัวแทนไม่ขาดไม่ลาไม่ป่วยคือนางป่วยแหละแต่ฝืนมาทำงานได้แล้วก็แบบดูภูมิใจกับมันมากๆเลยซึ่งเราอ่านแล้วก็ รู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะแล้วก็คิดในใจว่าแบบเฮ้ยมันมีคนแบบนี้ด้วยเหรอวะคือแบบตัวละครตัวเนี้ยเดินมาหานางเอกเว้ยแล้วก็สงสัยว่าทำไม6 โมงแล้วถึงปิดคอมจะกลับบ้านยิ่งไปกว่านั้นคือแบบนางเอกอะมีพนักงานใหม่อยู่ภายใต้การดูแลคนหนึ่งใช่ไหมซึ่งตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวแทนของเด็กจบใหม่หรือ คนรุ่นใหม่แบบจริงๆเลยอะเขาชื่อ คุรุสึก็คือวันนั้นอะคุรุสึลาแต่เพื่อนร่วมงานของนางเอกคนนี้ก็มาถามเซาซีว่าคุรุสึลาไปไหนทำไมลาคือเพื่อนร่วมงานคนนี้จะชอบจับผิดคนลาเว้ยแล้วก็ไม่ชอบให้คนอื่นลางงไหมมีคนแบบนี้จริงๆเหรอในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเราแบบเฮ้ยจริงเหรอวะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานคนนี้ก็จะชอบบ่นนางเอกประมาณว่าทำไมละเลยไม่สอนงานเด็กใหม่ที่อยู่ในความดูแลของเธอเลยทำไมแบบปล่อยให้ลาส่วนนางเอกก็ตอบกลับว่าไม่ได้ละเลยค่ะคือฉันอะสอนวิธี ยื่นขอลาให้เขาอย่างถูกต้องนี่เป็นไงล่ะคือนางเอกเราก็ยังมีความแบบ ให้เกียรติสิทธิ์ในการทำงานหรือสิทธิการขอลาเนาะ แต่เพื่อนร่วมงานคนเนี้ยก็คือยังไม่หยุดนะบอกว่าทำไมถึงสอนแบบนั้นเด็กใหม่ไม่จำเป็นต้องลาหรอกพวกเขาควรตั้งใจทำงานมากกว่านี้ควรทำงานในวันหยุดด้วยแล้วก็คือยังมีต่อมาแบบอะไรแบบเนี้ยแบบอะไรที่มันดูแบบสำหรับเราเนาะมันไม่ค่อย make sense เนาะต่อมาอีกเรื่อยๆเนาะ ไอ้ต่อมาอีกเรื่อยเนี่ยไปอ่านเอาเองนะคือว่านางเอกของเราจะแก้ปัญหายังไงซึ่งเราจะขอไม่สปอย แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็คือยังมีตัวละครหัวหน้าที่เข้ามาใหม่แล้วก็ ไม่ค่อยหนักแน่นคือทีมนางเอกก็ได้โปรเจกต์มาเหมือนที่เราเล่าไปในตอนช่วง เรื่องย่อเนาะได้โปรเจกต์มาทำอันนึงจากหัวหน้าคนนี้แหละแต่คือระยะเวลาทำงานก่อนส่งมอบอะมันน้อยเกินไป นางเอกเลยคัดค้านอะบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็ทำไม่ทันแน่นอนแต่ว่า คนในทีมอะ กลับแบบบอกว่าก็ทำงานล่วงเวลาเอาสิ OT เอาอะไรเงี้ยไม่ต้องหยุดปีใหม่ก็ได้ทำเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไรเงี้ยเราอ่านแล้วก็แบบเฮ้ยเอาจริงดิคนที่นั่นเขาคิดกันแบบนี้จริงๆหรออะไรเงี้ยคือนอกจากนั้นก็คือแบบ คือนอกจากเรื่องนี้เนาะเรื่องความคิดที่แบบ แบบไม่ต้องใส่ใจเวลานอกงานก็ได้เอาเวลาทั้งหมดในชีวิตเรามาทำงานดีกว่าอะไรเงี้ย คือนอกจากเรื่องเนี้ยมันก็จะมีเรื่องที่แบบมีตัวละครที่เป็นตัวแทนของผู้หญิงเนาะ อาจจะดูแบบเฟมินิสต์นิดนึงก็คือแบบใช้สิทธิ์ลาคลอด สิทธิ์เนาะ <laughs> สิทธิ์ลาคลอดและกลัวว่าใช้แล้วยังจะได้กลับมาทำงานอยู่ไหม ยังจะมีโต๊ะอยู่หรือเปล่าจะถูก replace หรือเปล่า คือกลัวว่าจะไม่ได้เลื่อนขั้น ก็รู้สึกเข้าใจนะว่าแบบ เพราะว่าเราเองก็พอรู้มาว่าแบบสังคมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบ ตีกรอบเรื่องผู้หญิงลาคลอดแบบมานานแล้วเนาะ ผู้หญิงที่แบบลาคลอดแล้วกลับมาทำแบบกลับมาทำงานหรือว่าแบบ หรือโดนมองว่าแบบ มีลูกแล้วจะทำงานได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยหรือมีการแบบแนะนำว่าควรลาออกไปเป็นแม่บ้านดีกว่าไหมอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็มีการเมนชั่นถึงกล่าวถึงนิดนึงด้วยนะคะ ก็ไม่นิดนึงก็คือตอนหนึ่งนั่นแหละแต่คือหลักๆเลยเนี่ย เราว่าเรื่องนี้นำเสนอการทำงานของคนต่างเจนในญี่ปุ่นเสียส่วนใหญ่เนาะก็คือผู้เขียนอะเขียนได้ดีเลยเข้าใจง่ายแล้วก็คือเรื่องมันไม่ได้เครียดนะทุกคนเรื่องนี้ไม่ได้เครียดมันมีเรื่องแบบกุ๊กกิ๊กโรแมนติกนิดหน่อยปนตลกด้วยคือชิลๆอ่านแล้วชิลๆเหมือนดูซีรีส์ญี่ปุ่นเลย คือถ้าเกิดใครเคยดูซีรีส์ญี่ปุ่นจะรู้ว่าจังหวะของการดำเนินซีรีส์มันเป็นยังไงเนาะการพูดหรือการแพนกล้องอะไรเงี้ยคืออ่านไปแล้วรู้สึกว่าจังหวะมันได้เหมือนดูซีรีส์ญี่ปุ่นอยู่เลย ก็สนุกดีอารมณ์แบบนั้นนะตลกไม่เครียดเนาะแต่ว่าจะมีการแบบสอดแทรกเนื้อหาให้เราได้ขบคิดกันด้วยนะคะ จริงๆเรื่องต่างเจนอะ คนเจนเขาก็มีเหตุผลของเขานะเหมือนกับว่าช่วงนั้นอะในเรื่องนี้ก็จะเล่าว่าแบบ ญี่ปุ่นกำลังสร้างชาติอยู่อะไรเงี้ยอยากให้เศรษฐกิจเติบโตแล้วคนชาติเขาก็แบบมุ่งมั่นมากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเนาะเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้วัฒนธรรมการเลิกงานไม่ตรงเวลาหรือทำงานหนักเนี่ยปลูกฝังมาตั้งแต่นั้นนะอันนี้ก็มันจะโผล่มันจะเป็นเหมือนแนวคิดที่โผล่มาในเรื่องนี้ด้วยก็เหมือนแบบอยากให้เราเข้าใจทั้งสองเจน ไปพร้อมๆกันเนาะ แต่ว่านางเอกของเราก็แตกต่างอยู่แล้ว for sure แตกต่างแน่นอน ก็คือนางก็จะมีปมในใจเรื่องการทำงานหนัก มีปมเรื่องนี้นางเอกมีปมเรื่องปมในใจเรื่องการทำงานหนักเนาะ แบบเคยเจอปมกับในครอบครัวมาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ อยากให้ ลองไปอ่านเอาเองนะ จะไม่สปอย ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องนี้อ่านสนุกนะอ่านแล้วเพลิน ก็ใครทำงานออฟฟิศน่าจะชอบเลยนะ เพราะว่ามีประเด็นให้เชื่อมหลายๆอย่างเข้ากับในชีวิตจริงได้นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไทยหรือประเทศญี่ปุ่น ก็มันก็เป็นสังคมออฟฟิศเหมือนๆกันเนาะ ก็เชื่อมกันได้สนุกสนานเลย นอกจากได้ไอเดียเรื่องการ balance ชีวิตกับการทำงานแล้ว ตอนที่เราอ่านเนี่ยก็รู้สึกว่าสำนวนการแปลงดีด้วยนะ รูปเล่มก็พิมพ์สวยนะคะ กระทัดรัดดี เลยอยากจะแนะนำเลยสำหรับคนที่กำลังมองหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับสังคมออฟฟิศเนาะ แล้วก็อ่านชิลๆจิบกาแฟหรือว่าแบบอ่านก่อนเข้านอนอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในก็โอเคเลยนะ นี่เป็นหน้าหลัง โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวหนังสือ เรื่องยังไงฉันก็จะเลิกงานตรงเวลาค่ะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังมากๆเลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ